สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สมาชิกช่องหวยลาวนะครับ ทุกทุกท่านกันเลยนะครับเนาะอ่านะครับ มาพบกันแล้วนะครับสำหรับในงวดของวันที่ ยี่สิบเอ็ด สำหรับวันที่ สิบเจ็ด นะครับ ก็มาสักทีนะครับเนาะ แต่เสียดายนะครับ ผมไปเน้นรูดเก้านะครับ รูดเก้า ไปเน้นเก้าทำไมก็ไม่รู้นะครับเนาะ ไม่เน้นศูนย์ให้นะครับ ไม่งั้นก็เข้าทั้งรูดแล้วก็ตัวเจาะนะครับ ก็หวังว่าจะโชคดีกันนะครับกับ ศูนย์ห้า นะครับเนาะ ใครโชคดีแล้วนะครับ ก็คอมเมนต์บอกมาด้วยนะครับ ผมก็จะได้มีกำลังใจนะครับ ในการไปคิดสูตรหาสูตรเนาะ เออ นะครับ บางทีนี่ ก็ ท้อๆเหนื่อยๆนะครับ มาอ่านคอมเมนต์นะครับ ก็พอมีกำลังใจนะครับเนาะ เออ นะครับ ในมีกำลังใจแบบว่า เออ ที่เราทำไปนะครับ มีคนอื่นนะครับ ได้นะครับ ได้ ได้ผลตอบรับที่ดีนะครับ ก็จะผมก็จะได้นำนะครับ ข้อความนะครับต่างๆนะครับ ก็จะได้มีกำลังใจไปหาสูตรนะครับ ไปคำนวณหาให้มันให้มันดีที่สุดนะครับเนาะ เท่าที่จะดีได้นะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกๆข้อความนะครับ ทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆกำลังใจนะครับ ที่คอมเมนต์เข้ามา ผมอ่านทุกๆข้อความนะครับ ข้อความไหนที่ดีนะครับ ผมก็อ่านทุกตัวอักษรเลยนะครับ ข้อความไหนที่ไม่ดีนะครับ ผมจะมีเซนส์อยู่นะครับ เห็นคำแรกนี่ก็คือผมไม่อ่านแล้วนะครับเนาะ อ่ะนะครับ ยังไงใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ เวลาลงคลิปก็จะได้แจ้งเตือน ถ้าเกิดคลิปเวลาผมลงไม่แจ้งเตือนนะครับ ก็คือมีหลายท่านอยู่ไม่แจ้งเตือนเนาะ ก็คือกดยกเลิกติดตามนะครับ แล้วก็กดติดตามใหม่ กดกระดิ่งใหม่นะครับ ก็จะได้นะครับ แจ้งเตือนเนาะ บางทีทาง YouTube เขาไม่ได้แจ้งเตือนให้นะครับเนาะ สำหรับใครที่ถามว่าหวยไทยดูได้ที่ไหนนะครับ หวยไทยดูได้ในที่ช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับ ก็งวดที่แล้วนะครับ บังเอิญนะครับว่าเข้าบนล่างนะครับ ก็โชคดีกันหลายท่านอยู่นะครับ แล้วก็มีสูตรบางสูตรที่มีสองสูตรที่เข้าไปในสามตัวเนาะ สามตัวโต๊ดนะครับ สำหรับในหวยไทยดูได้ในที่ช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับ สำหรับฮานอยนะครับ ดูได้ในที่ช่องคนดวงเฮงเนาะ จะเป็นฮานอยนะครับ ลงเฉพาะฮานอยเลยนะครับ หวยลาวนี่นะครับ ดูที่นี่นะครับ สำหรับในเลขตำราฝันหวยลาวมีบางท่านถามเข้ามาอยู่นะครับ ซึ่ง มันไปเข้าแถวล่างนะครับเนาะ แถวล่างซึ่งเป็นหนึ่งหก นะครับ หนึ่งหก แล้วก็หนึ่งเจ็ดตรงๆเลยนะครับ หนึ่งหก เป็นตัวกลับนะครับ หนึ่งเจ็ด เป็นตรงๆนะครับ สำหรับในหวยไทย ลองมาดูในงวดนี้นะครับ ลองในในงวดนี้ซึ่ง งวดที่แล้วออกหนึ่งเจ็ดเราก็ต้องกลับเป็นเจ็ดหนึ่ง เนี่ย ก็จะมีสามนะครับสามเยอะเลยนะครับสามเยอะสามเยอะนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับก็ลองนำไปจับดูนะครับลองนำไปพิจารณาดู นะครับอ่าน่าจะชัดน่าจะเห็นชัดอยู่ ถ้าไม่ชัดเดี๋ยวผมทำคลิปลงให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยดูดูแถวเดียวกันกับเจ็ดหนึ่งนะครับแถวเดียวกันกับเจ็ดหนึ่ง ก็จะมีสามเยอะนะครับถ้าไม่ชัดเดี๋ยว ผมลงอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยว เพราะว่างวดที่แล้วนะครับเข้าบนล่างเลยนะครับมาแถวข้างล่างนะครับเนาะ เออนะครับเนี่ยออก วันนั้นออกห้าสี่เนาะนี่ออกห้าสี่ นี่นะครับเนี่ยตรงห้าสี่ ก็มาแถวล่างนี่นะครับ เนี่ยทั้งหนึ่งเจ็ดนะครับแล้วก็หนึ่งหกนะครับเนาะหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกเนี่ย อ่านะครับเดี๋ยวใน วันนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงคลิปเพิ่มให้อีกนะครับสำหรับในตำราฝันหวยลาวนะครับจะไปจับกับหวยไทยเนาะก็ลงในที่นี่นะครับในที่ช่องหวยลาวนะครับเนาะถ้าไม่ชัดเดี๋ยวผมลงให้อีกครั้งหนึ่งเนาะอ่านะครับอันนั้นก็จะเป็นในหวยไทยนะครับเนาะอ่ะนะครับ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็หวังว่านะครับในงวดนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับจะเข้ามาอีกนะครับ นะนะครับ ซึ่งวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนานะครับเน้นมาแล้วจากสูตรมาแล้วนะครับจับหลายๆสูตรนะครับมาใส่กันก็จะได้ในเด่นเก้านะครับ แล้วก็เด่นศูนย์ เด่นเก้าเด่นศูนย์นะครับเน้นรูดฟัน เน้นไม่ค่อยถูกเลยงวดที่แล้วเน้นเก้างวดนี้เอ้านะครับเน้นเก้าไปอีกนะครับงวดนี้เน้นเก้าไปอีกนะครับเน้นเก้ารูดเก้าวิ่งเก้าฟันเก้านะครับแล้วก็เราจะก้าวไปรับทรัพย์ด้วยกัน เออนะครับอ่ะถ้าถูกใจยังไงลืมกดไลค์ใครกดไลค์คลิปนี้สาธุด้วยครับขอให้ถูกหวยนะครับหวยลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเอ็ดเด้อครับเด้อนะครับเนาะอ่ะนะครับ จับคู่แปดคู่เนาะสำหรับใครทุนน้อยนะครับจับแค่แปดคู่ไปเลยนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยเข้ามาตัวกันนะครับถ้า ไม่มาก็คือไม่มาเลยนะครับถ้าเข้าก็คือเข้าไปในในแปดชุดนะครับก็จะมีเก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าหก ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด แล้วก็ ศูนย์หก นะครับ ก็จะเป็นในแปดคู่เนาะแปดคู่ที่ให้เน้นไปนะครับสำหรับในตัวกันนะครับ ตัวกันกันไว้ตัวนี้นะครับก็คือเก้าสิบนะครับแล้วก็ ศูนย์ศูนย์เฮอนะครับ เก้าเก้ามาแล้วนะครับเนาะศูนย์ศูนย์ยังไม่มาเลยนะครับก็ นี่นะครับจบไปแล้วสองตัว ต่อไปเป็นสามตัวนะครับสามตัวก็จะมีเจ็ดเก้าสาม เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์แปดนะครับนี่เลยครับเนาะเอาตัวเด่นไปเหมือนเดิมนะครับเนาะผมกลัวมันจะเหมือนตอนงวดที่ผมให้เด่นหนึ่งเด่นสองนะครับเด่นหนึ่งเด่นสองมาสองงวดเลยนะครับพอไม่ให้มานะครับก็ออกหนึ่งสองหนึ่งสองนะครับเนาะเออนะครับเจ็บใจนะครับมาออกย้อนหลังนี่นะครับเนาะเงือดไอหลีนะครับพอให้ไปสองงวดไม่ออกนะครับมาออกย้อนหลังนะครับเนาะอ่ะนะครับยังไงก็ขอให้นะครับสมาชิกที่ดูช่องนี้นะครับช่องหวยลาวเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับใครที่โชคดีแล้วนะครับก็อย่าลืมนำเงินนะครับที่โชคดีไปทำบุญนะครับเนาะจะได้ต่อดวงเสริมดวงเสริมบุญของตัวท่านเองครับซึ่งผมเชื่อว่านะครับเรื่องแบบนี้มันมันขึ้นอยู่กับดวงนะครับเนาะขึ้นอยู่กับดวงทั้งนั้นเลยนะครับเนาะบางท่านนี่ผมให้ไปในงวดที่แล้วศูนย์ห้านี่บางท่านก็ไม่ชอบตัวนี้นะครับก็ไม่จับนะครับก็นั่นเลยครับเนาะ ไม่ถูกนะครับเนาะ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับในสูตรก็ตามสูตรได้นะครับซึ่งสูตรนะครับกับที่ผมลงในคลิปเนี่ยนะครับคลิปเนี้ยนะครับก็คือในโค้งสุดท้ายหวยลาวเนาะอีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นสูตรนะครับสูตรคำนวณหวยลาวอ่านะครับใครชอบคลิปไหนใครชอบสูตรก็ตามในสูตรได้นะครับสำหรับใครที่ชอบโค้งสุดท้ายหวยลาวก็ตามในโค้งสุดท้ายหวยลาวได้นะครับเนาะอ่ะนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับถ้าในคลิปนี้มีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดนะครับหรือวาจาใดเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยเนาะอ่านะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ